อยู่กับวัตถุดิบที่อยู่ในสวนบ้านเฮานะครับ ซึ่งมีหลากหลายอย่างเลยนะครับ วันนี้จะแยะกินด้วยผักในบ้านนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนี่เลยนะครับถั่วพู นี่มะระขี้นกยักษ์นะฮะแล้วก็ชะอมนะครับ ผมนี่เลยนะครับ แล้วก็พริกแกงนะครับพริกแกงวันนี้เราตำกันคนเดียวนะครับ มีพริก แห้งกระเทียมนะครับแล้วก็หอมแดงหอมแดงกระเทียมพริกกะปินะฮะอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วขาดไปได้เลยก็คือหมูสับนั่นเองนะครับผมมา วันนี้เจ้านี้เราก็จะเนี่ยกับเข้ากันเห็นแล้วครับเพื่อนๆโอ้มาแล้วกดไลค์ให้กันก่อนเลยนะครับบอกว่าเป็นใครเนาะสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับเราจะเนี่ยกินกันแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ครัว AJ แอนกับโจ๊กตัวเองนะครับชื่อภาษาไทยฮ้องว่าครัวกระทะลึกนะครับสวัสดีครับพี่วิภาครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตไหว้ข้างเดียวนะครับเห็นข้างหนึ่งประคองกล้องนะครับมาวันนี้เรามีวัตถุดิบที่น่าสนใจนะครับเหมาะกับผู้สูงอายุนะครับผมอย่างไอ้โจ๊กนี่เป็นต้นนะครับเมนูในวันนี้จะมีของในบ้านนะครับมีถั่วพูมีตัวของ มะ มะมะหอยขี้นก แล้วก็ยอดชะอมนะครับแล้วก็ที่ขาดได้เลยน้ำพริกนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยกระเทียมหอมแดงพริกแห้งกะปิเล็กน้อยนะครับผมแล้วนี่ก็คือตากล้องประจำช่องเราครับตากล้องเปิดไมค์หรือยังครับ
สวัสดีค่ะเปิดแล้วค่ะ
ครับสวัสดีพี่วิภาด้วยนะครับตากล้องครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โจ๊กขอเช็คหลังบ้านก่อนนะครับจะได้เห็นเพื่อนๆนะครับ
เออ
เดี๋ยวขอเปิด
ป๊ บนี
ครับ
่
เดี๋ยวก็ขอเปิดก่อน
พี่ถาปณีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ถาพนีครับวันนี้เราจะแยกกินกันเพื่อนบอกว่าเมนูนี้จะแซงทำคล้ายๆกับ
เออ
ตัวสตอผัดนะฮะแต่ว่าวัตถุดิบเฮาวันนี้เฮาบ่มีสตอเฮาก็เลยใช้ตัวมะระขี้นกซึ่งมีความขมใกล้เคียงกันนะครับมาทำเป็นเมนูอาหารวันนี้นะครับแล้วก็
อืม
ความที่ว่าอ่อนด้อยกว่าสตอคือไม่มีความมันแต่มีความขมเท่ากันนะฮะแต่ว่าสตอนี่จะมีความมันตัวนะครับอ่ะกราบสวัสดีพี่ถาปณีแหมรอบนะครับแต่กี้บัดได้ไหว้กันดีบัดได้ไหว้กันงามกันเนาะพร้อมกับพี่วิภานะครับตะกี้ไหว้ข้างเดียวเนาะเลยบอกค่อยเหมาะสมแต่ใดนะครับเดี๋ยวเรามาเนี่ยกินกันดีกว่านะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับอ่ะเราก็จะเริ่มทำกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะขอเปิดกล้องก่อนนะครับเปิดกล้องหนึ่งตัวไว้ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับเอาไว้ลงตอนยาวนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะนะครับใส่น้ำมันเข้าไปก่อนนะครับอันดับแรกก่อนจะใส่น้ำมันเราก็ต้องอุ่นเตาของเราให้มีความร้อนก่อนนะครับอุ่นกระทะให้มีความร้อนก่อน กินข้าวกันหรือยังครับช่วงเช้านี้นะเดี๋ยวเจอกินข้าวด้วยกันกับบ้าน AJ แอนกับโจ๊กนะครับ คุณน้องถาปณีสวัสดีค่ะนะผมเป็นการทักทายนะฮะจากพี่พิภาคนสวยของเรานะครับ แล้วก็สวัสดีทักทายพี่ถาปณีคนงามตัวนะครับนะคนเมืองเหนือฮ้องแม่ยิงหน้าตาสวยๆงามๆว่าคนงามนะครับมานะฮะเราก็จะผัดตัวพริกแกงก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ระหว่างนี้เราก็จะเอาน้ำมันนะฮะมาละลายที่นี่นะครับ น้ำมันไอ้โจ๊กยังเป็นก้อนนะครับ ผมน้ำมันเป็นก้อนนี่ก็คือ วันนี้เราใช้น้ำมันหมูในการทำกับข้าวนะครับ กลิ่นของน้ำมันหมูก็จะเป็นกลิ่นที่หอมเย้ายวนมากเลยนะครับ หรือว่าใครมีน้ำมันไก่ก็ใช้ได้นะผมน้ำมันจากสัตว์ไขมันจากสัตว์ก็เป็นไขมันแห่งตัวหนึ่งที่คนไทยนะฮะควรจะบริโภคไว้เป็นหลักนะครับ เพราะว่ารสชาติหอมอร่อยมากเลยนะครับ
ค่ะ ทักทายสามสิบเอ็ดท่านที่อยู่กับเรานะคะ
ต่อไปก็ใส่หมูสับเข้าไปนะฮะผัดหมูสับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องการความสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนเข้าไปนะครับ พยายามให้กระจายสักหน่อยนะครับ ไข่ที่ซับเองเนี่ยจะ มีรสชาติและมีเนื้อที่ดีนะครับ ดีกว่าที่เราไปซื้อแบบสำเร็จมานะครับ แนะนำเลยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ซับหมูเองจะง่ายกว่านะครับ ผัดไปนะครับ เพื่อนเพื่อนชอบหมูส่วนใดชอบเนื้อสัตว์เป็นเนื้อไก่หรือว่าเนื้อวัวก็เต็มที่เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เมนูวันนี้เป็นเมนูบ้านๆแบบแท้จริง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่เก็บมาจากสวนน้อยๆของเรานะครับ ถ้าใครได้อันดูนะครับ ชีวิตลิงชิมแปนซีสองตนนะครับ ตนโจ๊กกับตนพี่แอนเนี่ยจะเห็นว่าเรามีการเกษตรเล็กๆน้อยๆในพื้นที่บ้านอันจำกัดจำเกี่ยของตัวนะครับ อ่านะครับผมหมูสุกอย่างที่ว่านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราก็ let's go โดยการใส่พริกนะฮะ ซึ่งมีส่วนประกอบของพริกแห้งกระเทียมหอมแดงกะปิ